ตอนนี้เรายังอยู่ที่โอซาก้านะเจ้า อยู่ที่คลองโดทงบุริเจ้า ซึ่งคลองนี้นะเจ้าเป็นคลองหรือน้ำเหมืองที่พ่อค้าชาวญี่ปุ่น ได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวของเปิ้นน่ะขุดคลอง ขุดน้ำเหมืองอันนี้ เพื่อจะให้เปิ้นเชื่อมต่อกับแม่น้ำแห่งสองสายเจ้า ทั้งนี้ก็เพื่อว่าประโยชน์ ในเรื่องของการค้าขายนั่นเลยเจ้า วันนี้ที่กรุงโอซาก้าและก็โดยเฉพาะที่คลอง โดทงบุรินี่นะเจ้าอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น ลมแฮงเจ้า แล้วก็มีหิมะปล่อยปล่อยลงมา ก็ตกมานักเจ้า ตกบลิดปิดป๊อดกำเดียวก็หยุดละเจ้า แต่หมู่เฮากะ โอ้ตื่นเต้นเนาะบ้านเฮาเป็นเมืองฮ้อนนี่เจ้า พอไปปะหิมะแล้วก็โอ้ตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยเจ้า หนาวก็หนาวไข้แอวก็ไข้แอวไข้หันบ้านไข้หันเมืองเปิ้นมาเป็นอย่างเจ้า เตียวไป จนไปปะจุดเช็คอินของโอซาก้าเปิ้น ที่นี่เลยเจ้า ป้ายไฟ LED ของ กูริโกะแมน หรือบ่าอ้ายกูริโกะ คนที่ยืนกลางแข้งกลางขานั่นแหละเจ้า
โอซาก้าค่ะ
หลังจากเช็คอินที่ป้ายไฟกูริโกะแมน เป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็เตียวไปเจ้า แถวๆเนี้ยชื่อว่าย่านนัมบะว่ะเจ้า ซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งในโอซาก้านะเจ้า
ที่นี่เป็นย่านช้อปปิ้งนะเจ้า สินค้าแบรนด์เนม
แม่นละเจ้า สินค้าแบรนด์เนมกู้ชนิดกู้อย่างกู้ยี่ห้อเจ้า มารวมกันอยู่นี่หมดย่านนัมบะนี่เจ้าก็จะเป็นหลังคาสูงๆเนาะแล้วก็มีตางเตียวสำหรับคนที่เตียวช้อปปิ้งทางด้านซ้ายมือและก็ขวามือ ก็เป็นห้างค้าตึงหมดเลยเจ้า ที่เนี่ยเป็นตึงแหล่งบันเทิง จุดต่อรถไฟ เป็นย่านท่องเที่ยว ย่านตี้พัก ที่สำคัญของโอซาก้าเลยนะเจ้า ย่านนัมบะนี่นะเจ้ามีชื่อฮ้องแห่งอย่างหนึ่งว่า มินามิอิวะเจ้า ซึ่งก็แปลว่าทิศใต้ ย่านนี้มีขนาดใหญ่ แล้วก็ซับซ้อนปอๆกับย่านชินจูกุ ในโตเกียวเลยล่ะเจ้า ร้านรวงแต่ละร้าน โอ้เปิ้นก็ตกแต่งป้ายอย่างหรูหราอลังการเลยล่ะเจ้า มานั่งที่หันสีขาวสีเขียว สีม่วง สีฟ้านั้น คือที่นั่งในเฮือ เพื่อนั่งชมธรรมชาติสองฝั่งคลอง ก็เหมือนที่บอกตะกี้นะเจ้า คลองนี้คือคลอง หรือว่าน้ำเหมืองโดทงโบรินั่นแหละเจ้า ยิ่งตอนค่ำๆนักท่องเที่ยวนักเจ้า ที่นี่มีตึงร้านรวงสำหรับช้อปปิ้ง มีตึงแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ก็คือฮิมคลองนี้ แล้วก็มีร้านอาหาร ไว้บริการตวยนะเจ้า หิวเมื่อใดก็แวะกิ๋น เพราะฉะนั้นถ้ามาโอซาก้า บ่ดีลืมมาตี้นี่นะเจ้า ย่านนัมบะ แห่งกรุงโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น เจ้า